ให้เขียนคำว่าไอศครีมทุกวันแต่งประโยค
อืมหนูจะไม่เขียน
แล้วทำไมถึงไม่เขียนคำว่ากินไอศครีมทุกวัน ก็เขียนคำว่าแค่กินไอศครีมทุกวันเนี่ย
ไม่เอา
แต่งประโยคเนี่ยมันเป็นอะไร
หนูไม่ชอบ ไม่เอา
แต่งประโยคเนี่ยมันเป็นอะไร แม่บอกว่าให้เขียนคำว่าไอศครีมทุกวันแต่งประโยค
หนูจะไม่เขียน
แล้วทำไมถึงไม่เขียนคำว่ากินไอศครีมทุกวัน ก็เขียนคำว่าแค่กินไอศครีมทุกวันเนี่ย
ไม่เอา
แต่งประโยคเนี่ยมันเป็นอะไร
หนูไม่ชอบ
เพราะอะไร
ถ้าเบาหวานได้ขึ้นตายล่ะทำยังไง หนูจะให้แม่กินไอศครีมทุกวันเลยนะถ้าไปเซเว่นหนูก็จะบอกให้แม่ซื้อไอติมแล้วจะบอกให้แม่ซื้อไอติมทุกวันด้วย ไม่ต้องหยุดกิน
เอาแล้วถ้าเกิดแม่เป็นเบาหวานขึ้นมาทำไง
ก็แม่บอกให้หนูเขียนไอกินไอศครีมทุกวันนะมันมาหวานขึ้นหลานแล้วแม่ก็มาด่าหนูอ่ะ
โอเค ถ้างั้นก็ไม่เป็นไร
ไม่
เอาเขียนข้อใหม่ก็ได้ เพราะว่ากลัวเป็นเบาหวานใช่ไหม
ตัวเองไม่รักษาตัวเองกลัวเป็นเบาหวานจะไม่ช่วยด้วย
โอ